สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบาลักกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับผม ทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ เออสำหรับวันนี้นะครับผมก็มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับแนวทางตัวเลขนะครับผม วันนี้กับวันที่สิบเอ็ดนะครับวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดหรือว่าเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีแนวมาทางมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่านะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับผมประจำงวดวันที่สิบเอ็ดนะครับเดือนสิบเอ็ด ปีหกเจ็ดนะครับของวันนี้นะครับผม เอาละครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขกันนะครับผมก็ แอดขอฝากคำเตือนมาน้ำหน่อยน้อยนะครับผม ฝากคำเตือนไว้ด้วยนิดนึงนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอาละครับพี่น้องก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขกันของมื้อนี้นะครับผมก็ มาเบิ่งสรุปนะครับมาชมสรุปชุด สรุปชุดงวดที่ผ่านมานะครับผมงวดที่ผ่านมานะครับ ของวันศุกร์นะครับที่ผ่านมานะครับผม งวดวันที่แปดเดือนสิบเอ็ดปีหกเจ็ดนะครับเลขที่ออกนะครับเลขที่ออกหนึ่งสองหก สามสี่เจ็ดนะครับ หนึ่งสองหกสามสี่เจ็ดนะครับผม สามตัว ออกสามตัวบนนะครับสามสี่เจ็ดสองตัวล่างก็ หกสามนะครับสปปลาวหรือทางอุบลนะครับผมก็เป็นหนึ่งสองนะครับเลขล่างนะครับ สองนะครับผม มีใครโชว์ให้มาได้ว่าพี่น้อง มีคนโชว์คนมาได้ว่าครับส่วน เลขที่แอดให้ไปนะครับผม ก็เข้าที่ตัวกันนะครับเข้าที่ตัวกันนะครับพี่น้อง เข้าที่สี่เจ็ดนะครับ เข้าที่เจ็ดสี่นะครับเป็นตัวกลับนะครับนะครับเป็นตัวกลับนะครับ เป็นตัวกลับ ตัวกันด้วยนะครับถ้าไพ่ ซื้อตัวกันน้ำนะครับไปกลับพร้อมก็น่าจะโชคดีนะครับผมคิดว่าน่าจะโชคดีอยู่นะครับหมวดนี้ก็ ผิดพลาดไปนิดเดียวนะครับผมเอาสี่แปดไปบนนะครับเอาเจ็ดสี่ลงมาข้างล่างนะครับ เป็น ผิดไปนิดนึงนะครับผม ส่วนเลขเบิ้ลนะครับสำหรับเลข เด่นนะครับตัววิ่งรูดนะครับก็เข้าที่เจ็ดนะครับให้ที่เจ็ดกับแปดนะครับผมเน้นที่แปดแต่มาเข้าที่เจ็ดนะครับ มาเข้าที่เจ็ดนะครับผม นี่ครับเข้าที่เจ็ดนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับหลุดนะครับหลักร้อยหลุดนะครับพี่น้อง เลขฝันงวดที่แล้วให้เจ็ดหกนะฝันได้เจ็ดหกนะครับผมมาออก เจ็ดเอ่อจากสี่เจ็ดนะครับ หลุดไปงวดนี้บ่ฝันนะพี่น้องงวดนี้บ่ฝันนะครับ เอา ก็ขอแสดงความดีใจครับ เอฟ ซี ที่โชคที่หมานะครับผมก็งวดนี้พวกที่โชคบ่โชคบ่หมานะครับไม่มีโชคนะครับก็มาตามกันต่อของมื้อนี้นะครับเดี๋ยวไปตามกันเลยครับผม เอาละครับ เข้ามาแล้วพี่น้องเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์คนละคนละไลค์คนละแชร์เนาะครับ ให้เป็นกำลังใจเฮ็ด แอดไปนะครับผมให้กำลังใจกับทั้งช่องนะครับก็ แอดก็จะได้มีกำลังใจนะครับกำลังใจไปหาแนวทางนะครับหาแนวทางสูตรนะครับ สูตรเด็ดๆนะครับ สูตรเหมือนๆมาฝากนะครับผม ก็ ฝากกดไลค์คนละไลค์คนละแชร์นะครับอ่าส่วนท่านที่ส่วนท่านที่ชื่นชอบในทางตัวเลขนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับพี่น้อง เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาตามกันต่อเลยครับสำหรับลาวพัฒนางวด ประจำวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดปีหกเจ็ดนี้นะครับ รูดนะครับรูดหนึ่งกับสองนะครับรูดหนึ่งกับสอง ให้เด่นที่หนึ่งนะครับส่วนในตารางนะครับในตารางก็สี่ห้าหก หนึ่งเจ็ดสองเก้านะครับสี่ห้าหกหนึ่งเจ็ดสองเก้านะครับผม ส่วนเลขที่คิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับก็คือสี่ห้าหนึ่งเจ็ดเก้านะครับสี่ห้าหนึ่งเจ็ดเก้านะครับในห้าตัวนี้ต้องมาแน่นอนนะครับ สำหรับเลขวินนะครับผม ส่วนตัวรูดนะครับหนึ่งกับสองนะครับพี่น้องหนึ่งกับสองนะครับ ส่วนตัวรูดหนึ่งกับสอง เด่นที่หนึ่งนะครับ เด่นที่หนึ่ง อืม ส่วน ตัวเจาะนะครับตัวเจาะก็มีห้าหนึ่งสี่เก้าเก้าหนึ่ง เจ็ดห้าเก้าห้าเจ็ด สี่นะครับเจ็ดสี่นะครับผม ก็ ให้เด่นที่ สี่เก้า เก้าหนึ่ง เจ็ดห้า เก้าห้า แล้วก็เจ็ดสี่นะครับ มาชุดเด่นข้างบนนี่หัวนี้คือเสียพลาดนะครับผม คงเสียมาให้เห็นนะครับหนึ่งคูนะครับผม หรือไม่ก็บนล่างนะครับงวดนี้ บนแน่เด้อพี่น้อง ของมันมีหักนะครับ อาจจะมาบนมาล่างก็ได้ก็ว่าจักแล้วแต่ดวงแล้วโชคชะตานะครับ เฮ็ดไปตามสูตรนะครับผม ส่วนตัวกันนะครับ สี่หนึ่งหนึ่งเจ็ด แปดสี่ แล้วเก้าสองนะครับ หลักร้อยนะครับผมหลักร้อยก็สี่ห้าเจ็ดเก้า สี่ห้าเจ็ดเก้า เน้นที่สี่กับห้านะครับ เน้นที่สี่กับห้านะครับผม ส่วนสามตัวนะครับมีสี่หางนะครับผม ก็มีห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าสองเก้า สี่สองเก้านะครับ สี่เก้าสองนะครับขออภัยครับ ส่วน สี่ตัวนะครับสี่ตัวไปมีหม่องซื้อซื้อไว้เด้อพี่น้องเด้อ เจ็ดสี่เก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าห้าหนึ่งครับอย่าเผลอนะครับสามตัวและสี่ตัวนะครับผม ห้าลอยออกนะครับก็เตะต่อยไว้จักน้อยนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับก็ แคปหน้าจอไว้ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้อง เข้าแน่หลุดแน่เนาะครับเป็นเรื่องธรรมดาเอามาตามต่องวดที่สามนะครับจะเข้าบ่เข้าเดี๋ยวไปลุ้นกันสองทุ่มครึ่งคืนนี้นะครับผม อ่า มาละสองงวดนะครับเข้ามาละสองงวดติดนะครับผม งวดที่สามมาลุ้นกันว่าจะเข้าหรือบ่เข้านะครับ เดี๋ยวก็ขอนุ ขอ ให้เข้านะครับขอให้เข้านะครับผม ขอให้ เข้าขอให้ปังนะครับผมทุกคนจะได้มีโชคมีลาภกันนะครับเมื่อวานก็ไป เติมบุญมานะครับผมไปเติมบุญไปทำบุญกฐินที่ ชลบุรีมานะครับ ที่บ้านบึงนะครับผมคิดว่าน่าจะโชคหมานอยู่นะครับผม ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เออ แล้วเออฮานอยนะครับผมก็เข้าดีนะครับ อ่ะใคร อยากเข้ากลุ่มฮานอยนะครับก็แอดไลน์มานะครับผม แอดไลน์มาที่อนุวัฒน์สองเจ็ดหนึ่งนะครับผม อันนี้ฮานอยนะครับแอดไลน์มาเลยกับกลุ่มนี้นะครับ เข้ากลุ่มแบ่งปันน้ำใจฟรีนะครับผม แคปหน้าจอไว้เลยครับผม สุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานนะครับร่ำรวยถูกหวยน้ำกันนะครับทุกๆคนนะครับโชคโชคมันมันกันทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผมอย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับเงินไหลกองทองไหลเข่ากระเป๋าตุงทุกๆท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ